หากท่านอาจารย์มีนักศึกษาที่ต้องสอนหลายกลุ่ม เพื่อให้ง่ายในการรายงานผลกิจกรรมต่างๆ ท่านสามารถออกแบบรายวิชาให้ตั้งค่าแบบแบ่งกลุ่มเรียนได้ ซึ่งวิธีการทำสามารถติดตามได้ดังนี้นะคะ
การตั้งค่ารายวิชาแบบแบ่งกลุ่มเรียน และเปิดวิชาให้ผู้เรียนเข้าสู่ห้องเรียนค่ะ มาดูวิธีการทำกันนะคะ วิธีการนะคะ ก่อนอื่น เราก็เข้ามาสู่ห้องเรียนของเราก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรายวิชา Design Classroom Online การตั้งค่านะคะ เดี๋ยวจะใช้เมนูที่เป็นภาษาไทยนะคะ ไปที่ตัวฟันเฟืองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลือกการตั้งค่า เราจะตั้งค่ารายวิชาให้สามารถแบ่งกลุ่มเรียนได้นะคะ มาเลือกที่กลุ่มค่ะ กลุ่มโหมดจะมีอยู่สามกลุ่มนะคะ No Group Separate Group และ Visible Group No Group หมายถึงไม่มีการแบ่งกลุ่มเรียนค่ะ ทุกคนอยู่รวมกันในกลุ่มใหญ่กลุ่มเดียว แบบที่สองจะเป็น Separate Group Separate Group จะเป็นการแยกกลุ่มเรียนกัน โดยที่ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มจะไม่สามารถเห็นอีกคนที่อยู่อีกกลุ่มอื่นได้ แล้วไม่สามารถทำกิจกรรมข้ามกลุ่มได้ แบบที่สามจะเป็น Visible Group เป็นกลุ่มที่สามารถมองเห็นเพื่อนที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะส่งงานข้ามกลุ่มได้ ในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็นแบบแบ่งแยกกันชัดเจนทั้งกิจกรรมกลุ่มและการเข้าถึงกลุ่มนะคะ ก็จะขอเลือกเป็น separate group ตรงนี้ก็เลือกเป็น separate group แล้วก็ force group นะคะ ให้เลือกว่าใช่นะคะ หลังจากนั้นบันทึกค่ะ เมื่อเราตั้งค่ารายวิชาให้เป็นแบบแบ่งกลุ่มแล้ว นั่นหมายความว่านักศึกษาที่เข้ามาในกลุ่มรายวิชานี้จะถูกแบ่งกลุ่มกัน ซึ่งการแบ่งกลุ่มเราสามารถตั้งค่าให้นักศึกษาเนี่ยเข้ารายวิชาแล้วคัดแยกรายกลุ่มได้เลย หรือจะเข้ามาในรายวิชาก่อนแล้วอาจารย์ค่อยไปแยกกลุ่มให้ภายหลังก็ได้นะคะ ขั้นตอนถัดมาจะเป็นการแนะนำการที่ให้นักศึกษาเข้ามาในรายวิชาแล้วถูกแบ่งกลุ่มโดยออโตเมติกนะคะ ก็เข้าไปที่ฟันเฟืองอีกครั้งนะคะ แล้วก็เลือก More หลังจากนั้นนะคะให้เลือกสมาชิกค่ะ เลือก Enrollment Method ขั้นตอนนี้จะเป็นการเปิดการใช้งานนะคะ ในส่วนที่เป็น Self Enrollment นะคะของนักเรียนให้ไปเปิดลูกตานะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานได้ก่อนนะคะ เมื่อเปิดลูกตาแล้วนะคะ นักเรียนที่เห็นรายวิชานี้จะสามารถเข้าสู่ห้องเรียนนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราเลือกแก้ไขค่ะ เพื่อไปตั้งค่ากลุ่มนะคะ ในที่นี้นะคะจะกำหนดนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาสู่ห้องเรียนนี้แล้วถูกแบ่งกลุ่ม จุดที่ต้องมีการกรอกข้อมูลนะคะก็จะมีตรงนี้ค่ะ Enrollment Key เดี๋ยวจะกำหนดตัวเลขนะคะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัว Enrollment Key นี้นะคะ จะอนุญาตให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าสู่ห้องเรียนได้แต่ต้องมีรหัส การใส่ Enrollment Key หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้หมายถึงคนที่มีคีย์นี้สามารถเข้าห้องเรียนได้แต่ยังไม่ถูกแบ่งกลุ่ม นั่นก็คือเราจะตั้งค่ารหัสของรายวิชา คนที่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ จะเข้ารายวิชาได้ แต่ยังไม่สามารถแยกไปอยู่กลุ่มไหนได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมีการตั้งค่าของคีย์อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่เด็กที่เข้ามาเรียนเนี่ยจะถูกแยกกลุ่มโดยที่เราไม่ต้องมาแบ่งกลุ่มเขาภายหลัง แล้วตรงนี้นะคะที่เป็น Use Group Enrollment Key ให้เลือกว่าใช่ค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่านะคะเราตั้งค่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ หลังจากนั้นเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงค่ะ แล้วกลับไปที่หน้านะคะ Design DLearn หรือนะคะเลือกที่ตัวย่อรายวิชานะคะ ก็เข้าสู่หน้ารายวิชา มาสู่ขั้นตอนที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สามนี้จะเป็นการตั้งกลุ่มแล้วก็ใส่รหัสประจำกลุ่มนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์สมมุตินะคะว่าหลังจากที่เราได้ตั้งคีย์ประจำรายวิชาแล้ว ต่อมาเราจะตั้งคีย์ให้ประจำกลุ่มนะคะ ในที่นี้นะคะจะแบ่งกลุ่มเรียนออกเป็นสองกลุ่มนะคะ โดยกลุ่มที่หนึ่งใช้ชื่อว่า เซกหนึ่ง รหัสของกลุ่มคือ หนึ่ง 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 คำอธิบายกลุ่มนะคะ จะเป็นบริหารกลุ่มหนึ่ง รหัสจะเป็น A พิมพ์ใหญ่ D M I N เครื่องหมายลบ หก สาม A นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของกลุ่มที่หนึ่ง เดี๋ยวลองลงมือทำดูนะคะ ก็เข้ามาที่ตัว setting นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลือก more ค่ะ เลือกมาแล้วนะคะ ก็เลือกที่สมาชิกค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่กลุ่มหรือกลุ่มนะคะ เราจะสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนนะคะ เป็นสองกลุ่ม เดี๋ยวสร้างกลุ่มแรกนะคะ ให้เลือก create group เมื่อเลือก create group แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งตามที่เราได้กำหนดโจทย์นี้ไว้นะคะ ก็คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ใช้คำว่า sec หนึ่ง รหัสกลุ่มนะคะ เป็น หนึ่ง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  คำอธิบายกลุ่มคือบริหารกลุ่มหนึ่ง และรหัสนะคะ เป็น แอดมิน เครื่องหมายลบหกสาม เอ อันนี้ก็พิมพ์ลงไปก็ได้นะคะ หรือจะไปคัดลอกข้อความเมื่อสักครู่ก็ได้ อันนี้ก็ขอพิมพ์เลยนะคะ อันนี้ก็คำอธิบายนะคะ ใส่บริหารกลุ่มหนึ่ง เงื่อนไขของการตั้ง Enrollment Key ในส่วนของการแบ่งกลุ่มนะคะ จะมีเงื่อนไขพิเศษนะคะ เงื่อนไขก็คือจะต้องประกอบไปด้วยรหัสที่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก ตัวเลขและอักขระพิเศษอย่างน้อย แปด ตัวขึ้นไป ในที่นี้ก็ตั้งเป็นตัว A ใหญ่ D M I N เครื่องหมายลบ หกสาม แล้วก็ A เล็ก นะคะ แล้วเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง ก็จะได้กลุ่มที่หนึ่งนะคะ วงเล็บศูนย์ก็คือสมาชิกมีศูนย์คน สร้างต่อนะคะในกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนะคะ ใช้ชื่อว่า sec สอง รหัสของกลุ่มก็คือ สอง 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 คำอธิบายกลุ่มคือบริหารกลุ่มสอง และรหัสเป็น แอดมิน เครื่องหมายลบหกสาม บี นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวกรอกเลยนะคะ เป็น sec สอง รหัสกลุ่มเป็น สอง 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 คำอธิบายกลุ่มนะคะ ก็คือบริหารกลุ่มสอง ตรงนี้เราก็ใส่คีย์ที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ต้องประกอบไปด้วยนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ ตัวพิมพ์เล็ก อักขระพิเศษนะคะ ในที่นี้อักขระพิเศษก็เป็นเครื่องหมายลบ แล้วก็ตัวเลขให้ได้แปดตัวอักษรขึ้นไปนะคะ นั้นในกลุ่มสองหรือ sec สองนี้ก็จะใช้ element key ที่เป็น admin เครื่องหมายลบหกสาม บี แล้วอาจารย์ก็เซฟนะคะ หรือบันทึกการเปลี่ยนแปลง มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ หน้ากลุ่มนะคะ ที่มีอยู่สองกลุ่มนะคะ สมาชิกเป็นศูนย์ คราวนี้เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ เป็นนักศึกษาเข้ามาเรียนนะคะ ว่าจะเข้ารายวิชานี้ได้ไหม ก่อนอื่นก็ขอออกจากระบบก่อน แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย user ของ อันนี้เป็น user ของนักเรียนนะคะ ที่ทางสวสเขากำหนดค่าเอาไว้ เพื่อให้อาจารย์สามารถเอาไปใช้ทดลองในมุมมองที่เป็นนักศึกษาได้ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวเราให้รหัสการเข้าใช้งานนะคะ ในมุมมองของนักศึกษานี้นะคะ อันนี้ก็เข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าตัวชื่อผู้ใช้เนี่ยเป็น student ศูนย์หนึ่ง test เราก็ไปที่คณะบริหาร เดี๋ยวเข้าไปที่รายวิชารวม แล้วก็วิชา Design Classroom ออนไลน์นะคะ จะเห็นว่าตอนนี้มีลูกกุญแจแล้ว แสดงว่าจะเข้าเรียนได้ต้องมีรหัส อ่ะ เราก็กด สมมุติว่ารหัสที่เราใส่เราไม่รู้เราใส่ A B C นะ สมมุตินะคะ เป็น A B C นะคะ แล้วก็กด Enroll me ก็จะเห็นว่ามันโชว์ว่ารหัสไม่ถูก ก็คือเข้าไม่ได้นะคะ อ่า ใส่ใหม่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ตรงกับ Enroll Key ของเข้ารายวิชานะคะ ลองดูนะคะ ใน user นะคะ เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ อ่า เราใช้ Enroll Key ที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเห็นว่าเข้าสู่รายวิชานี้ได้นะคะ อ่า คราวนี้เดี๋ยวลองอีกสัก user นะคะ เป็นนักเรียนคนที่สอง เอส ที ดี ศูนย์สอง เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ไปหารายวิชา เป็นคณะบริหาร เลือกรายวิชารวมคณะบริหาร หลังจากนั้นนะคะ ต้องใส่รหัสก่อนเข้าห้องเรียน ตรงนี้นะคะ สมมุติว่านักศึกษารายนี้ อาจารย์ต้องการให้เขาอยู่ใน sec หนึ่ง อาจารย์ก็ให้รหัสของ sec หนึ่งไปนะคะ คือ แอดมิน เครื่องหมายลบ หกสาม เอ นี้นะคะ อ่ะ ผู้เรียนก็ใส่รหัสนี้เข้าไป ก็จะเห็นว่าเข้ารายวิชานี้ได้นะคะ ะเดี๋ยวขออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วเป็นคนที่สาม เราจะได้เห็นว่าการที่แต่ละคนเข้าด้วยรหัสที่ต่างกันนะคะ ผลจะออกมาเป็นยังไงอ่านี่ใส่เป็น S S T D ศูนย์สาม อ่าอันนี้ก็เข้าสู่หน้า DLearn นะคะ นะคะ ชื่อของ ผู้ใช้ก็เป็น S T D ศูนย์สาม หลังจากนั้นก็เลือกคณะบริหาร เข้าไปที่ รายวิชารวม แล้วก็ใส่รหัส นะคะ สมมุติว่ารายนี้นะคะ อาจารย์ต้องการให้เขาอยู่ กลุ่มของ sec สอง อาจารย์ก็จะให้รหัสแอดมินลบหกสาม บี นี้นะคะ กับเด็กเด็กก็ใส่รหัสนี้เข้ามา อ่าอันนี้ก็ ก็จะเห็นว่าทั้งสามคนเข้าสู่รายวิชานี้ได้แล้ว ก็พร้อมที่จะใช้ อ่าสื่อสอนทุกอย่างที่อยู่ในห้องเรียนนี้นะคะอ่ะคราวนี้ลอง ออกจากมุมมองของผู้เรียนมาเป็นอาจารย์ดูบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเข้าไปที่รายวิชา นี้นะคะอ่า Design Classroom Online อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเข้ารายวิชาแบบ เร่งรัดนะคะ ไม่ต้องไปหาที่คณะบริหารนะคะ อันนี้ก็จะเร็วขึ้น พอเข้ามาเสร็จ คราวนี้เรามาดูสมาชิกของเรานะคะ วิธีการนะคะ อาจารย์ก็เลือกตัวฟันเฟือง เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทยนะคะอ่าเราก็เลือกฟันเฟืองนะคะ หลังจากนั้นไปที่มอ ไปที่สมาชิกค่ะ แล้วเราก็เลือกกลุ่ม เราก็จะเห็นว่าสมาชิกตอนนี้เรามีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสอง นะคะ ถ้าเราคลิกที่เลขหนึ่งก็จะเห็นว่า เอส ที ดี ศูนย์สอง เข้ามาเป็น นักเรียนของ sec หนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเราคลิกที่ sec สองก็จะเห็นว่ามีสมาชิกอยู่หนึ่งคนคือ เอส ที ดี ศูนย์สาม เออคราวนี้ถ้าเราจำได้นะคะ มันจะมี เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง อีกหนึ่งคน เอ๊ะ เด็กคนนี้ไปอยู่ที่ไหน เราก็มาดูตรงนี้ ดูที่ภาพรวมนะคะ ดูที่ภาพรวมนะคะ เราเลือกกด overview ก็จะเห็นว่าในกลุ่มที่เรานะคะตั้งค่าไว้นะคะ ก็จะมี sec หนึ่งแล้วก็มี sec สองเห็นไหมคะ พอเราคลิก sec หนึ่งก็จะขึ้นคำอธิบายของกลุ่ม คือบริหารกลุ่มหนึ่งนี่คือบริหารกลุ่มสอง ก็จะมี member นะคะอยู่หนึ่งคนนะคะ นับได้หนึ่งคน แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนเนี่ยค่ะ คนนี้ค่ะ ก็คือ เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มใดเลยนะคะ แต่เข้ารายวิชานี้ได้นะคะ เพราะเขาเข้ามาด้วยตัวนี้ค่ะ ด้วยรหัสของรายวิชานะคะ ไม่ใช่รหัสของกลุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นเด็กคนนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ คราวนี้ถ้าอาจารย์อยากจะให้เขาอะเข้าสู่ห้องเรียนนะคะ โดยกำหนดว่าอยากให้เข้ากลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสอง อาจารย์สามารถที่จะไปดึงนักศึกษารายนี้เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการนะคะ วิธีการนะคะ อาจารย์ก็สามารถนะคะเลือกนะคะที่ตัวชื่อของเด็ก ก็จะเห็นข้อมูลของผู้เรียนนะคะ ว่าเรียนวิชาอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะให้เขานะคะไปอยู่กลุ่มหนึ่งละกันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีนะคะว่าทำยังไงได้ วิธีการที่เราจะแก้ไขกลุ่มของผู้เรียนนะคะ เราก็เลือกไปที่ตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนและผู้สนใจ อันนี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของนักเรียนนะคะ และผู้สนใจนะคะ สังเกตนะคะ มีชื่อย่อรายวิชา แล้วก็เป็นหน้าของนักเรียนและผู้สนใจ ตรงนี้ค่ะ อาจารย์ก็จะเห็นว่า เอส ที ดี ศูนย์สอง อยู่ใน sec หนึ่งถูกต้องนะคะ ศูนย์สาม อยู่ใน sec สองนะคะ ส่วนตัว เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้อยู่กลุ่มใดเลย อาจารย์อยากจะแก้ไขเขา อาจารย์ก็ไปกดตัวรูปดินสอค่ะ แล้วอาจารย์ก็สามารถเลือกกลุ่มให้เขาได้ ถ้าอาจารย์อยากให้อยู่ sec หนึ่ง อาจารย์ก็เลือกหนึ่ง หรือถ้าอาจารย์อยากให้อยู่ sec สอง อาจารย์ก็เลือกสอง อันนี้ที่นี้ก็ให้อยู่กลุ่มเดียวคือกลุ่มหนึ่งนะคะ แล้วก็กด save ตอนนี้ เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง ก็อยู่ใน sec หนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อดีก็คือถ้าอาจารย์อยากจะดูนักศึกษารายกลุ่มไม่ดูทั้งหมด อาจารย์ก็เลือกเฉพาะ sec ที่อาจารย์ต้องการได้ เช่นเลือก sec หนึ่ง ก็จะขึ้นชื่อมีอยู่สองคนนะคะ ก็คือมี เอส ที ดี ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง ถ้าอาจารย์อยากจะเลือกนะคะให้ดูเฉพาะนักเรียนที่อยู่ใน sec สอง อาจารย์ก็เลือกกลุ่ม sec สอง ตรงนี้ ก็จะขึ้นชื่อนักศึกษาหนึ่งคนที่อยู่ใน sec สอง ก็คือ เอส ที ดี ศูนย์สาม นะคะ ก็จะเห็นว่าการแบ่งกลุ่มนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเป็นประโยชน์นะคะ ในกรณีที่เราอยากจะเจนข้อมูลนะคะ เป็นรายกลุ่มนะคะ ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องเอาภาพใหญ่มาแล้วค่อยมาแยกกันทีหลังนะคะ เราก็แยกมันตั้งแต่ต้นนะคะ ยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับ ขั้นตอนของการแบ่งกลุ่มเรียนนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ